หมาน้อยลอยแก้วแล้วตา ก็ดื่มมันซานั่งดูท้องฟ้าแสนงาม สมุนไพรไหนไม่ไหลหลง เท่าหมาน้อยดงหลงติดตาม ยิ่งกว่าสาวงามนามวิไล นำใบไปปั้นท่านชม ใส่น้ำผสมกะทิมีนมสมใจ ใส่ถ้วยด้วยที่มีพิมพ์เขียว รอเป็นตัวเดียวไม่เกี่ยวใคร เห็นมาคราใดใจฉันมันพอง โอ้ น้ำผึ้งพระจันทร์ แห่งเขาพิงกันที่อ้ายใฝ่ฝันหมายปอง น้ำตาลน้ำเปล่าเข้าเคียงประคอง ต้มไฟใส่ใบเตยรอง ยกออกบอกน้องรอเย็นเป็นดี ยามแลงนั่งลมชมกัน หมาน้อยลอยขันน้ำหวานอุ่นๆ ขนุนที เติมน้ำแข็งใสให้ล่องลอย น้ำผึ้งสักหน่อยค่อยเด่นดี สวรรค์ทันทีพี่น้องลองกัน